โอ้ยแก้วจะไปทาปันรักไปก่อน
ไปค่ะ
เออเดี๋ยว
ไปค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเราไปแอลทาปันรักกันนะครับ เย้บ๊ายบายบ๊ายบายกัน เออ ซึ่งวันนี้เรามี Japanese cheesecake ด้วยครับ ที่ทาปันรักครับผมอือครับผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ทาปันรักแล้วนะครับ แล้วก็เอาขนมมาด้วย Japanese cheesecake ครับกับน้องแทคุกกี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันที่ทาปันรักนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนครับผมเป็นฟาร์มออร์แกนิกนะครับ แล้วก็มีบ้านดินด้วย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับ ว้าวนี่ พิซซ่าครับนี่ นี่นี่นี่
No way แรงเธอ บอกเลยว่าเจ้าที่แรงมาก โอเคค่ะ เยี่ยมมาก มีเยอะเนาะ มียังพอมีอยู่นะคะ ลูกมาเลยค่ะไม่ต้องแย่งกันนะคะ จะหมดแล้วค่ะ มาค่ะ คุณลูกค้าค่ะ มาค่ะ
ตอนนี้ก็จะเปิดสระว่ายน้ำด้วยใช่ไหมครับตอนนี้
โอ้โหที่สุดเลย คน follow เป็นแสนแล้วอ่ะ ตอนนี้ได้แบบโล่ทองโล่เงินแล้วอ่ะ บ้าบอมากนะคะ เพจ Mainy Channel ที่สุดเลยเนี่ยคุณน่ะเปิดเพจเราเปิดเพจมาก่อนคุณอีกมาทาปันรักตอนนั้นเห็นไหมตอนนี้นี่คือแบบต้องขอร้องให้เอาไปลงไมชี่
เปิดมาจาก
Mainy Channel หน่อยนะคะ
ได้เลยครับผมเราเป็นพันธมิตรเนาะพันธมิตรร่วมกันนะเนาะ
อย่างนี้ ใช่เก่งมากน้องใหม่พี่คือสุดยอดมากเลย คือจับประเด็นได้ดีมาก เป็นสิ่งที่ทุกคนแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม
ทุกคนแบบอยากรู้ไงว่ามันเป็นยังไงแล้วตอนนี้อย่างเงี้ย
อืม
คอนเทนต์ดีมากเก่งมากค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ Mainy Channel อยู่ข้างบ้านทาปันรักอยู่ข้างบ้านทาปันรักนะคะอยู่ข้างบ้านกันนะคะ
เย่ ครับ นี่แล้วมาชมกันพี่ก้อยนะครับเป็นคนเก่งมากเลยเนาะ
โอ โอเคโอเค
คนเก่งมากมาเที่ยวกันได้ที่ทาปันรักนะครับอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน
จังหวัดลำพูนทาปันรัก organic farm นะคะ
อ่าเยี่ยมมากท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวก็แผนที่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม
โอเคค่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจกันด้วยนะครับเพจทาปันรักนะพี่เนาะ
เพจทาปันรักค่ะแล้วก็เดือนหน้าอย่าลืมมา organic market เราด้วยนะคะอาทิตย์แรกของเดือนค่ะ
เยี่ยมรถมากโอเคลาไปก่อนนะครับครับครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ Fitness room ด้วยครับผู้ชมนี่ นี่ก็มีสวนผักออร์แกนิกด้วยนะครับท่านผู้ชม มีทุกอย่างในบ้านมีพริกนะมีพริกด้วย มีผักคะน้าแม่นะกะ อ่าผักคะน้านี่ ส่วนต้นไม้เงาะ ไม่เงาะนะ
ส่วนผลไม้ไม่ใช่
สวนผลไม้
อันนี้เป็น
ครบเลย
ลองกองครับ
ลองกองเนาะ ใช่มีถั่ว
ลองกองก็มี
ผักสวนครัวโอ้โหสุดยอดมากสำหรับทาปันรักนะครับมีครบทุกอย่าง พูดได้ว่าเออมีทุกอย่างจริงอันนี้ว่านหางจระเข้น่าจะทำสมุนไพรบางอย่างแหละเนาะ
ทำแชมพู
อ๋อแชมพูสมุนอ๋อชลักแชมพูว่านหางจระเข้ มีสับปะรดด้วย ต้นไม้ครบ จบในที่เดียวครับ โอเคท่านผู้ชมก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับที่ทาปันรักเนาะเรามาวันนี้เยี่ยมมากประทับใจแล้วก็เป็นฟาร์ม organic farm ที่แบบเออเป็นแบบคล้ายๆเป็นพี่เป็นน้องกันที่มาเที่ยวด้วยกันนะเนาะแล้วก็มีการวางขายอาหารแล้วก็ที่เป็นคล้ายๆแบบว่าที่มีประโยชน์เนาะแล้วก็เป็นบางอย่างก็เป็น
ครับ
organic farm ด้วยเนาะ
ใช่
คือเยี่ยมเยี่ยมมากๆท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ใกล้ๆบ้านเราก็คืออำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับอยู่ใกล้ๆนี่เองเดี๋ยวแผนที่จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมมาเที่ยวกันเยอะนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจกันด้วยครับผมทาปันรักนะครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับผมกับกับผม Mainy channel ครับ นี่
โอเค
นี่นี่ก็เป็นแลนด์มาร์คข้างหน้าหน้าถนนของเขา เยี่ยมมากทาปันรัก โอเคสวัสดีครับ